ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็จะมาเปิดไพ่นะคะ เป็นข้อความนะคะ สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อจะเตือนอะไรสำหรับทุกคนนะคะ ที่เข้ามาฟังเนาะ ในคลิปนี้นะคะแนนก็ขออนุญาตนะคะ ในการทำหน้าที่เป็นสื่อกลางโดยที่ไม่มีการแทรกซ้อนพลังงานอื่นใดๆปนนอกเหนือจากพลังงานและข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อเท่านั้นนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้มีเจตนาที่จะทำร้ายใคร ไม่ได้มีเจตนาอื่นใด นอกจากเจตนาที่จะมาเตือนถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า และ มาเพื่อที่จะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงและทำหน้าที่ของทุกทุกท่านอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำนั้นน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ รับรู้และมองเห็นมาโดยตลอด คลิปนี้นะคะก็ นอกเหนือจากเจตนานี้แล้วนะคะ ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้มีเจตนาที่จะ ทำร้ายใคร แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะดูหมิ่นใครนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารผ่านไพ่ Hangman Reverse นะคะว่า สถานการณ์รอบตัวที่จะเกิดขึ้นต่อไปหลังจากนี้ คุณจำเป็นที่จะต้องมีสติอย่างยิ่ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่สิ่งที่คุณได้ยินอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นไปได้เสมอและเป็นไปได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้เปิดใจให้กว้าง มีสติใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่และสิ่งต่างๆเหล่านั้นกำลังจะส่งผลอะไรให้กับตัวคุณ ในปัจจุบัน และในอนาคต รู้ว่าในอดีตสิ่งที่คุณทำมาต่างๆนานานั้นน่ะ ส่งผลยังไงกับคุณในปัจจุบันนี้ และกำลังจะดำเนินต่อไปยังไงในอนาคต นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะมาเตือนว่าขอให้มีสติเยอะๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ภัยพิบัติทางธรรมชาติ โรคระบาด ทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากนี้ไปอาจจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสติเรียนรู้และเข้าใจธรรมชาติของร่างกายตัวเองได้มากเท่าไหร่ การที่คุณจะหลุดพ้นจากการเป็นเหยื่อของภัยพิบัติต่างๆ โรคระบาดต่างๆ และการ เป็นเครื่องมือจากกลุ่มคนต่างๆ ที่ต้องการใช้ ผู้คนเป็นโล่กำบังหรือผู้คนเป็นแพะรับบาปในเหตุการณ์ต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ ขอให้คุณนะคะ มี mindset ที่ดีมองให้เห็น อ่านเกมให้ขาดนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า สูงได้ก็ต่ำได้ ต่ำได้ก็สูงได้ เหตุการณ์ใดๆที่ ผู้คนทำอะค่ะจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ได้ คนที่อยู่ในสภาวะที่มีจิตใจสูง ก็สามารถที่จะทำอะไรบางอย่างที่กระตุ้นจิตใจให้ผู้คนมีเมตตากับคนอื่นได้มากขึ้น ด้วยการทำสิ่งต่างๆที่ อยู่ในสภาวะที่แบบคนดิ่งเท่านั้น หรือคนที่มีภาวะจิตใจที่แบบ ไม่เสถียรไม่สามารถควบคุมตัวเองเท่านั้นที่จะทำได้อะก็สามารถที่จะทำในจุดนั้นได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะไม่คนไม่ดีก็สามารถทำสิ่งที่ดีได้นะคะ บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรดี ไม่มีอะไรไม่ดีถาวรค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เลือกที่จะทำอะไรทำแบบไหนและทำในสถานการณ์ไหน กระทบอะไรกับใครบ้างเท่านั้นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อและต้องการที่จะเตือน เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่สติไม่อยู่กับที่ไม่อยู่กับตัวคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดมาในสถานะไหน ไม่ว่าคุณจะมีสภาวะรอบตัวแบบไหนแรงกดดันยังไงนะคะ คุณจำเป็นนะคะที่คุณจะต้องรับผิดชอบการกระทำที่คุณกำลังกระทำอยู่นะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะ นี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝากเตือนมานะคะแนนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe นะคะ ที่กดไลค์คอมเมนต์แชร์นะคะ ความรู้เหล่านี้ออกไปนะคะ ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้แนนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย